ผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของความสุขเกิดขึ้นได้ที่บ้าน และบริทาเนียจะช่วยเติมเต็มความสุขของท่านให้มีมากขึ้นกว่าที่เคย เพราะบ้านเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย ไม่ใช่แค่สถานที่ที่พักจากความเหนื่อยล้าหรือโลกภายนอก แต่บ้านต้องเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราค้นพบตัวเอง ค้นพบความสุข และสุนทรียภาพของชีวิต จากการได้ใช้ชีวิตในแบบที่รักอย่างแท้จริง ดังนั้น Crafted Experience จึงมีอยู่ในทุกรายละเอียด โดยที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ตลอดทุกช่วงเวลาขณะอาศัยอยู่กับเรา ทั้งพื้นที่ภายในบ้านที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชัน บิลิ Air Crafting บ้านนวัตกรรมใส่ใจอากาศบริสุทธิ์ ด้วยการเลือกใช้เทคโนโลยี Panasonic Nano อี เอ็กซ์ ช่วยยับยั้งเชื้อโรคแบคทีเรียและมลพิษอื่นๆ ให้ภายในบ้านมีอากาศที่บริสุทธิ์ ตลอดจนพื้นที่ภายในโครงการตั้งแต่คลับเฮาส์ที่มี facility ต่างๆที่ครบครัน รวมไปถึงสวนส่วนกลางที่โอบล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียว และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราภูมิใจนำเสนอ Britania Craft Service ทั้ง หก บริการ การบริการทำความสะอาดที่พักอาศัย บริการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรีย ไรฝุ่น เชื้อรา บริการล้างแอร์โดยทีมช่างแอร์มืออาชีพ บริการตรวจเช็คระบบไฟฟ้า หลอดไฟ และระบบสายไฟจุดต่อต่างๆ บริการตรวจเช็คระบบประปา ก๊อกน้ำ ท่อน้ำ ตรวจเช็คการทำงานของปั๊มน้ำ บริการดูแลสวน ตัดหญ้า ตกแต่งไม้พุ่ม ที่จะเติมเต็มการใช้ชีวิตให้ลูกค้า ได้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย ไร้กังวล บริการที่ช่วยคุณดูแลเรื่องบ้าน เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ มั่นใจได้เลยว่า การอยู่กับบริทาเนียสามารถเติมเต็มความสุขให้ผู้อยู่อาศัยได้ใช้ชีวิตในแบบที่รัก Craft a Life You Love.